สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไอซ์ ใครๆก็บอกว่าฉันน่ะอ้วน แต่ทำไมจะต้องแคร์สายตาคนอื่นด้วยล่ะ ก็แหม ที่มอเนี้ย มีแต่ของกินน่าอร่อยอร่อยอยู่รอบตัวเต็มไปหมด ทั้งชาบู ปังเย็น หมูกระทะ ใครจะไปอดใจไหวล่ะจริงไหม ไว้ใจแล้ว นั่นพี่ทีงานรุ่นพี่ที่เราแอบชอบอยู่ หุยหล่อ โอ้ my god เฮียอ้วน
แกฉันจะทำไงดีอ่ะฉันชอบพี่เขาว่าแต่ฉันอ้วนอยู่เงี้ยพี่เขาไม่ชอบฉันแน่เลยอ่ะ
แกมานั่งบ่นอยู่เงี้ยมันจะผอมลงไหม
แกให้ฉันทำไงอ่ะฉันอ้วนไปแล้วอ่ะ
สัตว์โลกก็ยังอ้วนไปตามการกินอย่างเงี้ยนะ
อะไรนะ
ก็ฉันจะบอกให้แกไปลดน้ำหนักอยู่นี่ไง
อ่าลดน้ำหนักอ่ะ อืมหิวข้าวอ่ะทำไมน้ำหนักไม่ลดสักทีเลยวะ
แน่คุยกับใครอ่ะ เฮ้ย ไอ้ นี่แกจะกินยาลดน้ำหนักเหรอ
แล้วให้ฉันทำไงอ่ะออกกำลังกายก็แล้วกินผักก็แล้วไม่กินข้าวก็แล้วแม่งไม่ลดเลยอ่ะ
ไอ้แกกำลังลดน้ำหนักผิดวิธีอยู่นะ เสียสุขภาพหมด ผอมแต่ร่างกายอ่อนแอก็บ่ไหวเด้อ นี่เดี๋ยวฉันอ่ะจะ train ให้เอง
เทให้เอง
ไปไปกัน
ไป Come on baby
ทานอาหารหลักให้ครบห้าหมู่
ข้าวกินซะ
นี่ครบห้าหมู่แต่กล้วยจะได้ไม่อ้วน แล้วก็กล้วย
ต้มจืด
งดของหวาน
ไอ้ทำอะไรอ่ะ หืมไหนบอกจะลดความอ้วน
ปามันทิ้งซะ
และสุดท้ายออกกำลังกายอย่างเหมาะสมไม่หักโหมจนมากเกินไป อ้าวคุณหน้าของมาตั้งแต่หน้าคณะเลยนะเนี่ย
นี่ก็เวอร์ปะ ขอบคุณพวกแกมากเลยนะเว้ยตอนนี้น้ำหนักฉันลงไปตั้งครึ่งโลแล้ว
เฮ้ย เยอะเวอร์
น่าก็มันก็ทำให้ฉันกล้าสารภาพรักพี่เขาละกัน
เอ้า ก็แน่สิ ก็มีเทรนเนอร์ดีอย่างพวกฉันอะนะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ สารภาพรัก
ใช่สิ เป็นไงพี่เขามาแล้ว
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
โอ้โห พี่เทียนคะ
อ้าวเทียนมาแล้วเหรอ รอนานไหมอ่ะ
Move, bitch, get out the way.
อ้าวไอซ์มีอะไรกับแฟนเราเหรอ พอดีเราจะไปกินข้าวกันแล้วอ่ะ
ไม่มีค่ะ
โอเค งั้นเราไปกันก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เกไหม กินให้อ้วนแตกตายไปเลย
เฮ้ยไอ
แกทำอะไรวะ นี่แกก็ดูดีขึ้นเยอะแล้วนะเว้ย แกจะมากินขนมขยะพวกนี้ทำไม
เออ อย่างน้อยสุขภาพแกก็ดีขึ้นนะ
เก่งเออเก่ง
ก็แค่ผู้ชายคนเดียวอะ เอออาจอาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้นะ แต่อย่างน้อยอะแกก็ควรจะรักตัวเองดิ อย่าทำอะไรแย่ๆเพราะคนคนเดียวเลย ไม่โอเคว่ะ
เก็บค่ะเก็บ อย่ากินห้ามเข้าห้ามซื้อ
อาหารขยะเนี่ย
ก็ได้ ต่อไปฉันจะดูแลตัวเอง
เราจะไปด้วยกัน
ถอยฉันเก็บให้ถอย
หลังจากวันนั้นไอก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอด ตอนนี้ชีวิตดีดีค่ะ อาจจะต้องเสียใจอยู่บ้าง แต่ก็คุ้มค่ากับการได้มีสุขภาพที่ดี ทุกคนก็อย่าลืมรักสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ บาย
เหมือนฟ้าลิขิตให้ฉันได้มาพบกับเธอ
สวัสดีไอ
เออเออ
ชีวิตมีค่าเสมอทุกนาที
หน้าผอมมาตั้งแต่หน้าคณะเลยนะเนี่ย
นี่ก็เวอร์ไปเอาใหม่ได้ไหมก็เอาใหม่
จากเป็นคนไม่รู้ใจกลายเป็นเพื่อนที่แสนดี
ไม่แน่สิถ้ามีเทรนเนอร์ดีอย่างพวกฉันนะนะ
ดินแดนแห่งนี้มีความรั
เปลี่ยนเซตเปลี่ยนภาษาอังกฤษจ้า
ก
แก
นี้มีเรา
ถ่ายไปถ่ายไป
วันเหงาที่ทำงาน
พวกแกมากนะเว้ยก็ตอนเนี้ยน้ำหนักฉันลงไปตั้งครึ่งโลแล้ว
ความเศร้าจะรุกรานไปทั้งใจ แต่วันนี้ที่มีเธออบอุ่นเสมอในหัวใจ
เยอะเวอ ร์
หากเดินไปทางใดก็ไม่กลัวเอารักของเธอและฉันมาล้อมรวมกันให้ยิ่งใหญ่
อันนั้นสาวบินนะเว้ย
ฟ้าจะกว้างแค่ไหนก็ไม่พอ ทางที่ยาวอีกแสนไกลขอแค่ใจเราไม่ท้อ จับมือก้าวเดินต่อให้ถึงฝัน มิตรภาพของเรา
หอมออกเฉกเช่นนี้
เอ็น ยู ดี น้ำดื่มดีๆที่คุณเลือก